งหน่อไม้ใส่เห็ดเพิ่ง อร่อยอร่อยแซ่บหลายเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะแกงหน่อไม้นะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพิ่งจ้า พี่สาวฝากมาให้นะคะ เห็ดเพิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดเราเข้าช่องฟิตไว้เนาะ อันดับแรกเราก็จะเอาเห็ดลงไปก่อนนะ เอาเห็ดลงไปก่อนจ้า อันนี้ก็จะเป็นชะอม มีเห็ดมีชะอมนะคะ ใบยะนางบ้านเราปลูกเองนะคะพี่น้อง เอาเห็ดลงไป เดี๋ยวเราจะครอบปิดฝาไว้ก่อนนะทุกคน ใส่เห็ดลงไปแล้วก็จะปิดฝาไว้สักพักนะพี่น้อง เดือดแล้วจ้า เดี๋ยวแล้วเราก็จะคนดูนะพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพิ่งจ้า เห็ดเพิ่งเข้าพี่น้อง เห็ดเพิ่งเข้าบ้านเรา พี่สาวเขาส่งมาให้ เสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำปลาร้าลงไปนะคะ น้ำปลาร้าอร่อยอร่อยค่ะ หนึ่งช้อน แค่นี้แหละค่ะ อร่อยเวอร์ ผงนัวใส่ลงไป ใส่น้อยแซบน้อย ใส่หลายแซบหลายเด้อจ้า เสร็จแล้วก็คนเลคนเลค่ะ สักพักเดี๋ยวเรามาดูกัน อืมเดือดปุ๊บปับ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  ชิมดูก่อนพี่น้อง ชิมดูก่อนว่าอร่อยแค่ไหน อืม อร่อยอร่อย ส่วนประกอบอาหารของเราก็จะมีข้าวเบื่อพริก พริกแห้งนะคะ หน่อไม้สด แล้วก็เห็ดเพิ่งข้าว ใบยะนาง ยะนางเราก็ปลูกเองค่ะ อันนี้ก็จะมีใบแมงลัก แมงลักเราก็ปลูกเองนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำปลาลงนิดหน่อยจ้ะ เพื่อความนัว ใส่น้ำปลาร้า อ่า น้ำปลาลงไป พอ ใบชะอม ชะอมลงไปทุกคน ใส่ชะอมลงไป เสร็จแล้วก็ ผักอีตู่บ้านเฮาอ่ะ ภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ ใบแมงลัก ใส่ใบแมงลักลงไป ไม่ต้องคนนะคะ เสร็จแล้วปิดฝา ปิดฝาแล้วก็ปิดแก๊สเป็นอันที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าน่ากินอร่อยอร่อยแค่ไหน เนี่ยค่ะทุกคน น่ากินมาก อร่อยอร่อยด้วยกันจ้า